คำต่อไป drinking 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 ใครเจอแล้วขีดเส้นใต้เลยนะคะ drinking ถ้าเจอจริงๆ ต้องรู้ว่าเจอกี่คำ ตอบว่าเจอกี่คำ หนึ่งหนึ่งค่ะ drinking อยู่ไหน
ข้างล่าง
ปาติอาเออ นั่นแหละ drinking ต่อไป มือจับหู playing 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 ถ้าเจอจริงต้องรู้ว่ากี่คำ หนึ่งค่ะ playing ปลากระพงสีอะไร
สีขาว
เย่ต่อไปมือจับหู เอาคำว่า going to the
ปลาหลงแล้วปลาไหล
เหรอเหรออย่าเพิ่งบอกเพื่อนนะ going to the
ปลาไหล
มีกี่มีกี่ตัว มีกี่คำหนึ่ง มั่นใจนะ going to the อันไหน พร้อมเฉลย ต่อไป มือจับหูยากละ watching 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 T V watching T V เอาแล้ว watching T V watching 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 T V เจอกี่ตัว ตัวเดียวถูกต้องไหน watching ปลาตัวยาวหรือตัวเล็ก ตัวยาวๆ watching ใครผิดก็ลบเอานะคะ
ไม่ไม่ผิด
อ้าวใครถูกบ้าง watching สุดยอด เอามือลง ต่อไปยากละ buying buying เฮ้ย เฮ้ย ทาเสือไวกว่าเพื่อนเหรอ buying ปลาไหน เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ารู้จริงต้องรู้ว่าขึ้นต้นด้วยตัวอะไร เฮ้ย สุดยอด buying ต่อไป คำสุดท้ายเธอรู้แน่ อ่านว่าอะไร read ลูก read <laughs> reading พูดใหม่ reading พูดใหม่ reading แปลว่าอะไรลูก อ่านค่ะ อ้าว ขีดเส้นใต้ reading เย้ ใครได้หมดเลยยกมือ เยี่ยม โอเค อ่า ครูยังไม่ได้ขีด ใช่ ครูขีดไปแล้วเมื่อกี้ไม่ทัน อ่ะ